ฮะ
เนี่ยมาหมดแล้วนะเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวจะสุดอันนี้เป็นอันนี้คือที่เป็นตุ่มๆนี่คือเขาทำหนูคิดว่าเขาเป็นมังกรนะ
ผมตอนแรกผมนึกว่าจระเข้
มังกรปะ
พญานาคถ้าเป็นถ้าเป็นไทยต้องเรียกพญานาค
มังกรเพราะว่า
ใช่ไหมมังกร
ไอ้นั่นเอ้ยไม่ใช่ไดโนเสาร์
อ่ากำลังมาเลย
ไดโนเสาร์เพราะว่าตอนนั้นหนังไดโนเสาร์มันมาไง
ใช่ไหมกำลังมาเลย
ไดโนเสาร์
อ่ะมาดูชุดนี้กันดีกว่านี่
อ่า
คราวก่อน
อันนี้ก็ ง่ายๆเลยนะคะก็คือ เข้า YouTube เข้าไป ปึ้ง
เป็นจอทัชสกรีน
จะทัชสกรีน
โอ้นี่เดี๋ยวนะราคา หกพันเก้าร้อย เองนะ
ใช่
คราวที่แล้วคนดูคนดูตัวนั้นก็โอ้โหหมื่นกว่าบาทนะ เท่าไหร่
ตัวนี้สองหมื่นหน่อย
ตัวนี้ใช่ไหมเออคราวที่แล้วที่คนดูอ่ะ
ๆอ่า
ขายดีนะ
ไดดีตัวนี้ดี
โอ้โหนี่ขายดีขายดีมาก
อันนี้จอสิบแปดอันนี้อันนี้ดอกดอกดอกสิบแปด
ฮะ เออ
อันนี้ดอกสิบห้า
ฮะ
อันนี้ดอกสิบสอง
ฮะ
เอาใหม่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 
เอาใหม่
อันเนี้ยจอยี่สิบสอง
จอยี่สิบสอง
อันเนี้ยจอเอาใหม่
อ่ะ
จอยี่สิบสอง
อ่ะฮะ
ดอกสิบสอง
ดอกสิบสอง
สิบสองเบิ้ล
เบิ้ลเลย
แยกออกซ้ายขวาได้
ฮะ
แยกออกซ้ายขวาได้ในนี้มีเสียงกลางหนึ่งเสียงแหลมหนึ่งเสียงกลางหนึ่งเสียงแหลมหนึ่ง
อ๋อที่ตั้งขาหน่อยใช่ไหม
ใช่ที่ตั้งขา
อ่า
ส่วนนี้ ดอก สิบแปด
สิบแปด
หน้าจอยี่สิบสี่
โอ้หน้าจอยี่สิบสี่เลยนะ
หมุนได้
อ่า
หมุนได้พี่เบียร์รับโทรศัพท์หน่อย
อ่า หมุนได้ด้วย
หมุนได้แล้วก็อันนี้ดอกสิบแปดมีเสียงกลางหนึ่ง
แปดเลย
เสียงแหลมหนึ่ง
อือหือ
แล้วก็มีเสียงแหลมอีกสองมันเป็นอีกความถี่หนึ่งอะค่ะ
ฮะ
แล้วก็มีแล้วก็มีอีก อีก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  อีกอีกนี่มีแหลมนี่อีกสองอัน
มีข้างด้วย
อันเนี้ยเหมือนมีดอกเจ็ดดอก
เป็นเซอร์ราว
อ่าเจ็ดดอก
อ่าออกทางข้างด้วย โอ้โหนี่
เจ็ดดอกนะคะตรงนี้นะ
จอหมุนได้ด้วยนะแต่จอใหญ่ดีเนาะรุ่นนี้
อันนี้เสียงดีนะเสียงโคตรดี
จอใหญ่อันนี้
และที่สำคัญตัวพวกนี้นะต้องเป็นตัวแพงนะ
อ่าอ่า
มันจะมีแอปคาราโอเกะ
ฮะ มีแอปคาราโอเกะด้วย โอ้โหเฮ้ ก็คือคาราโอเกะ
มีแอปเลยนอกนอกจาก
เป็นเป็นเป็นแอปอยู่ในนี้เลย
YouTube นอกจาก YouTube เราก็จะมีแอปให้เลือกรอคิวอะไรพวกนี้มีมีหมด
อ่า แอปคาราโอเกะเลยแล้วเลือกเพลงเลย
แล้วแต่เราใช่ ใช่คือจะรออาจจะคีย์เพลงรอคิวอะไรพวกนี้ได้หมดเลย
อ๋อนี่นะ
นะคะตรงนี้ทำได้
อ่าก็คือเขาเอามาจากโรงงานเลยแอปคาราโอเกะ
ใช่ใช่ ปุ๊บ
โอ้โห
ปิดก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวติด
เกาะบลูทูธได้ด้วย
ได้ส่วนก็ เนี่ยมีแอปต่างๆทำทำได้หมด
ฮะ
นะคะ แล้วก็เสียบแฟลชไดรฟ์
อืม
ถ้าเกิดเสียบแฟลชไดรฟ์แล้วอ่ะ มันก็จะขึ้นหนูกลับก่อนนะ ถ้าเกิดเสียบแฟลชไดรฟ์เราก็กดตรงแฟลชไดรฟ์เดี๋ยวมันจะขึ้นเป็นแฟลชไดรฟ์ขึ้นมาเลย
อ๋อจะขึ้นตัวนี้ให้ เป็นเป็นเป็นไฟล์ของเรา
แล้วแล้วเราแล้วเราแล้วเราก็กดเลือกอย่าง หนูขอแฟลชไดรฟ์
อ่ะ ได้ได้อ่า อ่ะ
หนูขอแฟลชไดรฟ์นะ
นะ อืม
โอเค แล้วก็เสียบไป จิ้ม แล้วเราเสียบเข้าไป
มีช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ ด้วยนะ
มี เอช ดี เอ็ม ไอ มี U มี U อันเนี้ยมันขึ้น U U ยู เอส บี มา
ฮะ
กดเลือกเป็นไฟล์ แต่อันเนี้ยของพี่มีแต่ music
ไฟล์ music ใช่
วิดีโอพี่ไม่มี
วิดีโอก็ได้
อ่า ได้หมด
ไฟล์วิดีโอได้ด้วย
รูปพงรูปภาพได้หมดทุกอย่าง
อ่า เอ็ม พี อะไรนะ เอ็ม พี สี่ อะไรพวกเนี้ยนะรูปภาพดูโอ้ดูรูปภาพได้ด้วย
ใช่ รูปภาพก็ดูได้ แต่อันนี้เป็นเพลง
ว้าวเห็นอย่างนี้เลยนะโอ้ดอกสักสิบแปด
ค่ะ
อย่างแน่นโอ้นี่ถ้าดูคาราโอเกะนี่มันเลยนะแถมแถมไมค์ด้วยใช่ไหม
มีไหมมีไหมสองตัวสิ
มีไมค์สองตัว
มีไม้แน่นอนสองตัว แต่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 ถ้าเกิดบางคนถ้าเกิดเป็น YouTube YouTube ก็ YouTube ก็นะเดี๋ยวกันนะถ้าเกิด YouTube ก็นั่นได้เลย
ได้เลย ก็ search คาราโอเกะเดี๋ยวนี้คาราโอเกะอยู่บน YouTube หมดแล้ว
ใช่คาราโอเกะมี อันนี้ก็มีแอป อันนี้รอคิวเลยได้
อืม
แต่อันนี้ก็เป็น
ฮะ
YouTube YouTube ก็เยอะแยะ ไม่ว่าจะเป็นดูหนังฟังเพลงดูอะไรต่างๆได้หมดเลย
โอ้โหนี่ โอ้โหนี่ดูหนังได้หมดโอ้นี่เอาไปดูหนังได้เลย
ใช่ไหมคะ ได้สิ ดูหนังซีรีส์จีน ซีรีส์เกาหลี ซีรีส์ญี่ปุ่น
ฮะ
ดูพี่นวง
อืม <laughs> อ่าพี่หน่วง
อ่าพี่นวงนะคะ ดูอะไรย้อนหลังได้หมดเลย
นี่ไงเนี่ยไอ้นี่ปลาเนี่ยลองดูฟังเสียงนี่อ่า
ได้ใช่ไหมได้นะ
ได้เลย
อ่าได้นะ
นี่นะฮะเป็นโหสิบหก เค เลยนะไม่ใช่ โฟร์เค
เจอคราบหนัก ใช้น้ำยาซักผ้าขยี้แล้วแต่ถ้าเกิดใครที่สมัคร
อ่ามีโฆษณาอ่านี่ YouTube แน่นอน
YouTube Premium มันจะไม่มีโฆษณาอยู่แล้ว
พรีเมียม อ่าอ่านี่ข้ามได้เลย
ข้าม
นี่โอ้โหอย่างนี้เลยโอ้ชัดขนาดนี้เลยเต็มจอได้ด้วย
เต็มจอได้สิ
โอ้สุดยอดนี่ได้ขนาดนี้เลยนะ
มันมันข้ามยุคไปแล้ว <laughs> ไม่ว่าจะแบบดูกันเดี๋ยวนี้คนจะดู
ฮะ ลอยไปไกลเลยเนี่ย
ดูดูเนี้ยมากกว่าดูทีวีที่บ้านอีก
อ่า
เพราะว่าทีวีออนไลน์ก็ดูได้
ก็คือดูไลฟ์สดได้หมดเลย
ได้หมดทุกอย่าง
รายการสดเรื่องเล่าเช้านี้อะไรได้หมดเลย
ได้หมดทุกอย่าง ได้หมดทุกอย่าง
แล้วระบบเสียงนี้ครบเลย
ครบเลยเจ็ดดอก อันนี้มีเจ็ดดอก
โอ้นี่ฟังเสียงนะ
แล้วก็สมมุติว่าไอเนี้ยจอใหญ่ไม่สะใจ
ฮะ
เราก็ต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ไปที่จอทีวีที่บ้านเราได้
อ๋อพวกเอา เอช ดี เอ็ม ไอ เนี่ยต่อพ่วงไปทีวีได้อีก
ถูกต้อง
จอใหญ่ขึ้น
ถูกต้อง
แปดสิบนิ้ว
ถูกต้อง
โดยใช้เครื่องเสียงนี้
ใช่
จอนี้ก็ยังติดอยู่
ถูกต้องแต่ถ้าเกิดเราบอกว่าที่บ้านฉันมีเครื่องเสียงที่
โอ้ อ่า
ดีกว่านี้
ดีกว่านี้อีก
ก็เอา line out
ไปใส่ line in ในเครื่องเสียงฉัน อีก
line out ไปใส่ line in ในเครื่องเสียงได้อีก
อ๋อโอ้
บางคนบอกว่า
แต่นี่ก็ดีแล้วเนี่ย
ขี้เกียจเดินมาจิ้ม
อ่า อ่า
เอาเมาส์มาเสียบ แล้วก็เอาเมาส์เนี่ยเลื่อนไปที่ไมค์
เมาส์ เอาเมาส์เสียบได้ด้วยแล้วก็พิมพ์ได้ด้วย
ได้สิเอาเมาส์ใช่เอาเมาส์เอาเมาส์มาเสียบ
อ๋อ ยู เอส บี ใช่ไหม
ใช่ไหมแล้วเราก็จิ้มไปที่ที่นี่ แล้วเราก็ใช้ไมค์พูดเลยว่าจะดูจะดูจะดูอะไร
อ่า
เดี๋ยวมันขึ้นมา
อ๋อ
เช่น เช่นหน่อยได้ไหม
อ่ะได้ได้
ติดไหม
ได้เลยเช่นจะเอาไมค์มาพูดเหรอ
ใช่ ได้ไหม
ได้เลยได้เลยฮะนะโอ้นี่หยิบหยิบไมค์แล้วพูดใส่ไมค์ได้ด้วยเหรอ search เนี่ย
ใช่ แล้วก็จิ้มไปที่ไมค์โหนกระแสล่าสุด
โอ้นี่ขึ้นขึ้นผลกระแสอย่างนี้เลยอะ
ใช่
โคตรทันสมัยเลยโอ้โห
อ่านะคะ
อย่างนี้เลย
ใช่ค่ะ หรือ หรือ อ่าถ้าเกิดอยู่ไกลๆ เอาเมาส์ เอาเมาส์ เอาเมาส์เลื่อนลูกศรตึ๊ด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 มาแล้วจิ้มตรงนี้
เอาเมาส์แล้วก็ พิมพ์ไม้ได้
คาราโอเกะเบิร์ดธงชัย
<laughs> โอ้ตรงด้วยนะพูดปุ๊บตรงเป๊ะเลย
ใช่ หรือเรารู้ชื่ออะไร เราบอกชื่อ เราบอกชื่อไปเลย
อ่าโอ้โห
ใช่ไหมคะ เราบอกชื่อไปเลย
ครับ
ได้หมดนะคะ
โอ้โห
อันนี้ทำได้หมดใช่แล้วก็อ่ะ
ง่ายขนาดนี้เลยทำไมมันง่ายขนาดนี้นะ
อ่ะ อ่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ ซีรีส์จีน มันก็จะเลื่อนขึ้นชื่อมาแล้วว่ามีอะไรอีก
อ๋อเนี่ยนะ
ใช่ แล้วเราก็เลื่อนไป เลื่อนไป เลื่อนไป ปุ๊บ เฮ้ย ตัวนี้มันก็มีปุ่มปรับทุกอย่างแล้ว
ฮะ
อยากปรับได้มากขึ้น ปัดไปทางขวามือ
อือหือผมว่าหมื่นเก้าไม่ต้องไปซื้อทีวีเลยไหมซื้อดีเลยดีกว่าไหมได้เครื่องเสียงได้จอครบแล้วเนี่ย
ใช่ นี่ไง นี่ music
เออ
music effect จะเอา indoor outdoor เอาคลาสสิก เอาล็อก เอาแจ๊สได้หมดทุกอย่าง
โอ
อี คิวก็มาแต่งเสียงว่าจะเอาอะไร
้ โห
เอฟเฟกต์ไมค์ก็เลือกเอาว่าเราจะเอา เค ที วี Original อ่า อ่า เนี่ย เนี่ย ทุกอย่างได้หมดเลย
โอ้โห
แล้วก็ตัวนี้สามารถปิดได้ว่าเราไม่ต้องการให้เสียงออกตรงนี้ไปออกลำโพงอื่น
ได้ด้วย
ก็ได้อีก
ก็คือปิดเสียงลำโพงตัวนี้ได้ด้วย
ใช่
โอ้หมื่นเก้านะเนี่ย
ใช่ค่ะ
พร้อมส่งเก็บเงินปลายทาง
เพราะ ได้ค่ะ
โอ้ไปอันนี้มันไปเก็บเงินปลายทางได้ไหมจออย่างเงี้ย
ได้ค่ะ
เพราะว่าตอนพับเก็บ
แต่อย่าหลอกหนูนะ
อ่ะตอนพับเก็บมันเก็บเก็บเรียบร้อยเลยใช่ป่ะ
เดี๋ยวมันจะมีที่เก็บ เดี๋ยวมันจะมี
ที่สวมที่อะไร
โฟมกันไปหมด
โอ้
นะคะ ตรงนี้ครับ
โอ้โห นี่เปิดปุ๊บจอก็ติดเลยใช่ไหมฮะ
นะคะ ใช่แล้วก็หมุนตามที่ต้องการ
นี่คุณจะไปไหน
โอ้โหซีรีส์จีน
ซีรีส์จีนก็ได้หมด
แล้วดังดังแบบเสียงเสียงพระ
ดังดังแบบกระหึ่มคือตรงเนี้ยได้แค่ไหนกลับไปบ้านไม่ต้องพูดถึงว่ามันจะต้องแบบจะดังขนาดไหนอ่ะเปิดสักนิดนะไม่เป็นไรเนาะซีรีส์เป็นไรไหม
เสียงพระเอกเนาะ อ่าได้ได้ได้เลยไม่เอาทำสบายฮะติดเดี๋ยวผมมีวิธีของผมเองตอนเนี้ย
ติดไหม อ๋อโอเคอ่ะ
<laughs> นะ
ผู้ชายลองชิมอาหารฝีมือแม่ยาย สายตาก็พร่ามัวในทันที พุ่งออกไปบนถนน ถูกรถชนตายคาที่ นี่เป็นแฟนคนที่ห้าแล้ว
ไม่เอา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 
อันนี้มันโฆษณา
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นี่นี่ อันนี้มันอะไรอ่ะ
โอ้นี่ อันนี้ก็คือดูหนังได้เลยเนาะ
ดูหนังได้เลย ถ้าเกิดรู้เนี่ยก็ดูหนังได้เลยเนี่ย
โอ้ดีจัง
ไล่ไปเลย
มีลูกล้อเข็นด้วยใช่ไหม
มีล้อมีล้อ
โอ้
อ๋อไฟไฟแบตในตัว
ฮะ
ไฟบ้าน
เอาอันนี้แบตใช้แบตด้วย
นี่ไง
โอ้โหนี้ดูได้นานไหมฮะเนี่ย
ก็นะเอ่อสองถึงสามชั่วโมงหนูหนูจะบอกประมาณนี้นะ
ดูจออย่างนี้ด้วยนะ ประมาณนี้
ถ้าเกิดมันมากกว่านี้มันก็ดีไป
แต่เสียบด้วยเสียบด้วยก็ได้
เสียบด้วยก็ได้แล้วแต่นะคะ อันนี้ใช้ใช้ไฟแบต
ฮะ
อันนั้นแล้วก็อ่าอันนี้ไฟแบต ไฟบ้านก็เสียบเข้าไป ใครไปไหนไกลๆก็เอาแบตเตอรี่รถยนต์
อืม
เสียบไปเพิ่มนี่อีก อันนี้ต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ไปออกไปทีวีนอก ต่อเมาส์ต่อแฟลชไดรฟ์ได้หมด มีมี line in line out มีหมดทุกอย่างนะคะทำได้หมด
ฮะ
มีบลูทูธ
โอ้โหเดี๋ยวนี้
เอ่อเอ่อและที่สำคัญถ้าเกิดใครทำเป็นเดี๋ยวกันนะ ไลฟ์สดไลฟ์สดไลฟ์สด ก็เอาสาย โอ ที จี ของมือถือมาต่อแล้วไลฟ์สดได้เลยไลฟ์ลง
ใคร
TikTok ไลฟ์ลง
ได้เลย
YouTube ไลฟ์ลงน้ำนี้ได้ได้หมดเลย
โอ้ประเภทสายไลฟ์สดนะ
แต่คราวนี้ราคาก็ขึ้นอยู่กับขนาดของหน้าจอ
ฮะ
ขนาดของลำโพง หลาย ๆ อย่าง แต่คนบอกว่า เฮ้ย ถ้าเกิดตัวนี้แพงไปทำไมตัวนี้มันแพงกว่า เพราะตัวนี้มันคือมันสองตู้
มันแยกได้ซ้ายขวาเนี่ยมันแยกได้
มันแยกล่างซ้ายขวาใครที่ชอบเป็นคาราโอเกะแยกซ้ายขวามันไม่ขาตั้งตั้งได้
อ่ามีขาตั้งด้วย
เราจะเอา sub sub bass active มาต่อก็ทำได้
ฮะ
นะคะ อย่างตัวนี้มันก็เป็น
อ่า
สิบแปดแต่ตัวนี้เขาบอกว่าอะงบไม่ถึง
อันนี้ติดกัน
งบไม่ถึง